อ๋อสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับสำหรับคลิปนี้ครับจะพาท่านผู้ชมไปชมลูกวัวลูกผสมครับ ลูกสาวเจ้าศรรามเป็นเพศเมียนะครับ เกิดจากแม่แบงกัดนะครับ แม่แบงกัดเลือดห้าสิบเจ้าศรรามก็เลือดห้าสิบเอ้า ดูครับ นี่ มีโบ๊ทครับแม่ไม่โบ๊ทครับดูครับ นี่ นี่ครับ แม่อยู่นู่นแม่นะครับ นี่เป็นโรคครับ เนื้อนี่ได้มาจากแม่เต็มๆโครงสร้างได้จากพ่อครับ ดูครับสีแผ่นหลังครับ นี่ นี่ก็ออกแบบสีแดงดำเลยครับนี่ นี่ดูแข้งขาครับ แข้งขาการวางตรงมากครับ นี่ข้อขาที่ตรงครับ กีบเท้าที่แข็งแรง ศรรามเอาอยู่ครับ นี่ มีโบ๊ทด้วยครับ แม่ไม่โบ๊ทครับนี่นี่ เป็นแดงโบ๊ทเลย แผ่นหลังครับ นี่ลักษณะการยืนชีดกระชับดีครับ เพศเมีย ใบหูขอบหูเริ่มดำแล้วนะครับ นี่นี่ก็เรียกว่าโบ๊ทนะครับ เรียกว่าดำนะครับนี่ โบ๊ท ก็แผ่นหลังครับดูครับ แผ่นหลังตรงครับ เพศ ข้อ ข้อเท้านี่เริ่มจะดำแล้วครับเพศนี่ดำครับ โบ๊ทครับโบ๊ทเป็นบาร์มันลูกผสมเลยนะครับ นี่ นี่ครับ โบ๊ทครับที่แดงแดงเข้มครับ ลำตัวยาวตรงถือว่าลูกผสมถือว่าเอาไปพัฒนาต่อยอดได้ครับนี่ นี่ประมาณนี้ครับ สองเดือนครับ นี่ ดูครับ โอ้สี โล้นธรรมชาตินะครับนี่โล้นธรรมชาติเลย โล้นธรรมชาติ โอ้สั้นดีครับ แดงครับ นี่ น้ำเชื้อหลักร้อยนะครับนี่น้ำเชื้อหลักห้าร้อยในการทับจริงครับ นี่เป็นยังไงครับ ยืดสวยอ่อน เร็ว นี่ ฉีดกระชับดีครับ สังเกตที่ข้อเท้า นี่ กีบเท้านี่ครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ แล้วก็เพจ JK เกษตรฟาร์มสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ